หวัดดีชาวโลก วันนี้เรามาดูเด็กๆกิน กุ้งแม่น้ำเผานะครับ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด มันกุ้งเยิ้มๆ ช่วงแรกก็แกะกุ้งแกะอะไรออกมาก่อนนะครับ แกะเปลือกกุ้งกองกันไว้
แล้วก็จิ้มน้ำซุป
ทีนี้มันกุ้งก็เริ่มทะลักออกมา จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกับกุ้งเสร็จแล้ว ตามด้วยมันกุ้งช้อนใหญ่ๆนะครับ ซดเข้าไป โอ้โห หวานเจี๊ยบมากเลยนะครับ สุดยอดเลย ขอบอกว่ามันกุ้งเนี่ย โอ้โห เยอะมากเลยครับ กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆ ขนาดเท่าแขนน้องมายครับ
กุ้งแม่น้ำ
อร่อยมากขอบอก ใครไม่เคยกิน ใครไม่เคยชิม ให้ไปลองหาซื้อหาชิมมาดูนะครับ นี่นะครับ มายก็กินกับแม่ หางเน้นๆ เนื้อแน่นๆ นะครับ กัดเข้าไปเต็มปากเต็มคำ เนื้อหนึบๆ ดุยๆ โห อร่อยมากเลยนะครับ ดูการกินก็รู้แล้ว อร่อยไม่อร่อย ถึงใจไม่ถึงใจ
คนไหนวะ
ไม่รู้กัน
หลังจากกินไปสักพักหนึ่งนะ ก็เริ่มเอาก้ามกุ้ง
น้ำจิ้ม
มาแทะนะครับ มาแทะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ โอ้โห อร่อยนักนะครับ
อร่อย
น้องมายบอก สุดยอด